วันนี้ก็เลยจะเป็นสาวอ่า สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไท วันนี้อีลาจะพาทุกคนเนาะไปเบิ่งน้องเป็ดน้องไก่เนาะบ่ได้เห็นโดนแล้วนะคะวันนี้จะไป คือไปซอยอีพอแต่อีพอยังไป ตรงใส่ละ หึ โอ้ผูผูอีพอยังไปพูดแล้วค่ะ แต่อีลายังมาทางนี้เพราะว่ามันสิเหมือนเพราะฝนหาแต่ตกนะคะ วันนี้ก็เลยจะเป็นสาวอ่า เอาข้าวห่ำ กับ โอ้หนักนะคะไปก่อน เรียกฟออีแบบบ่ฮอดดอกมื้อนี้พอดีว่ามันจะเอาน้องเป็ดมา เลี้ยงเพิ่มอีกสองโตวเพราะว่าสองโตวนั้นก่อนหน้านี้ คือสังกะสีมันรู้อะค่ะ น้องเป็ดออกมาก็เลย เซตน้องหมานะคะ เพราะว่า ปล่อยให้หลุดบ่ได้เลยนะคะ อยู่โคกเฮา ตอนนี้เรากำลังย่างไป ว้าย เกือบเป็นคนสวยลื่นแล้ว ทุกคน ค่อยไปก่อน ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
มันวางไว้ปล่อยเป็ดครับเอาเป็ดมาใหม่
ตอนนี้น้องเหลือน้องเป็ดผู้บ่าวอยู่ตัวเดียว ย่านน้องเหงา เป็นไก่อ่อนโอ้อ่อนหัว
เข้ามาอยู่กับเป็ด
น้องเป็ด
สีขาว โอ้ยหมักคักจะเนาะบ้านนี้
ไปเลยไปเลย ใครกัดไก่กัดเป็ดนี่ ตี ไปเลย ไปนู่นเลย ไปเฝ้านู่นเลยข้างหน้าเลย
สีขาว
โอ้ มาแล้ว
สีขาวน่ะ พร้อมจะไข่แล้ว
อืม
ตัวนี้ก็ยังน้อยอยู่
อืม
ตัวใหญ่สองโลกว่าตัวนี้โลกว่า
อืม
เกือบเกือบสี่โล สองตัว แล้วเกลือไก่มันเกลือมันก็แบบนี้
สองเลี้ยงทั้งหมดตอนนี้ก็สามตัวนะคะ อีกสองตัวก่อนหน้านี้นี่ น้องสู้คิดแล้วนะคะ กับดาวเป็ดแล้วเอามาเพิ่มใหม่ ทุกคนบรรยากาศก็จะประมาณนี้เลยค่ะ เอาน้องเป็ดมาปล่อยแล้วก็อยู่น้ำหมูนะคะ ส่วนส่วนมากจะเป็นไก่น้อยนะคะ เป็นแพ้พันธุ์นะคะ เพราะว่าเป็ดนี่ จะเป็นไข่ส่วนมันเป็นไข่แล้วก็ ยังบ่ได้ฟักเป็นโตเลยนะคะบ่รู้ว่า จังไหนอีเราบ่ได้มาอัปเดตเลย <laughs> แต่ว่าที่แพ้พันธุ์ที่สุดเลยคือจะเป็นน้องไก่นะคะ แต่น้องเป็ดยังเลยเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศที่โคกหนองนาค่ะก็ประมาณนี้ช่วงนี้ยามฝนนะคะ ยุงกัด แต่เดี๋ยวอีลาสิไปแล้วจะไปให้พอ เกลือไก่ไปนะคะตำเรื่องตำลาวเพราะว่าสีเบิ่งเนาะเดี๋ยวคลิปนี้นี่อีลาจะ ขอโต พี เอฟ ซี แล้วไหนอีลาก็ฝากกดไลค์นะคะแล้วกดติดตามเพจสีนุ่นสาวภูไทในเด้อจ้านะคะถ้าใครอีลาเอ็ดคลิปอย่างก็คอมเมนต์บอกกันได้นะ